อันนี้คือคอกวัวที่เป็นเหล็กนะผู้ชมครับแต่ว่าไม่ธรรมดาเนาะมันมีจุดเด่นของมันนะผู้ชมครับเมื่อกี้พี่บอกว่าไงนะครับ
ยกยก
ยก
ยกยกออกเลยค่ะยกได้ทุก
เป็นเหมือนจิ๊กซอว์
ใช่ใช่
คือเอามาประกอบเป็นคอกวัว
ใช่
สาเหตุที่ทำเป็นจิ๊กซอว์เพราะว่าเราต้องการที่จะ
ใช่ทำความสะอาดค่ะเอา
เอารถไถ
ใช่เอารถไถเข้ามาเอา
อ๋อเอารถไถเข้ามาเกรดได้เลย
ใช่ใช่
อย่างเช่นตัวนี้นะผู้ชมครับอ่ะดูรางอาหารแล้วกัน รางอาหารก็จะมี ข้อต่อใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อมีข้อต่อ
ยกออกได้
เนี่ยผู้ชมครับท่านดูสิครับว่า มันเป็น เหมือนจิ๊กซอว์เป็นข้อต่อนะผู้ชมครับเห็นไหมเวลาเราจะยกออกเราก็
ใช่
งัดขึ้นเลย
ใช่งัดขึ้น
อ๋ออันนี้คือรางอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ
ประตูก็เป็น นะครับเป็นล็อกอย่างนี้นะผู้ชมครับแล้วด้านนี้ก็เป็น บูทสวม
เอาออกได้ค่ะเอาออก
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
ยกยกออกได้หมดทั้งคอกนั่นแหละค่ะใช่
ตัวนี้ก็เป็นบูทสวมเวลาเวลาเราเอาออกก็
ใช่
ดันขึ้นเลย ส่วนตัวนี้นะผู้ชมครับท่านจะเห็นเป็น บานพับเนาะยกได้เหมือนกันใช่ไหมครับตัวนี้
ยกได้ค่ะยกได้
อืม
ยกได้หมด
เนี่ยผู้ชมครับยกได้หมดเลยแสดงว่าเวลาเราจะเกรดหรือไถ เราก็ ดันขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ อ๋อมันเลื่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเลื่อนได้
อืม เป็นจิ๊กซอว์ทั้งทั้งคอกเลย แต่ว่าเสายกไม่ได้เนาะ <laughs> เสายกไม่ได้นะผู้ชมครับแต่ว่าส่วนอื่นของคอกวัว สามารถที่จะ ยกได้หมดเลยแสดงว่าเวลาเราไถเนี่ย เราไถเข้าฝั่งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเข้าเข้าเข้าทางนู้นก็ได้ค่ะทางนี้ก็ได้ค่ะเอาของออกหมด
แล้วก็เกรด อ๋อ คือเข้าได้หมดเลย มันจะเหลือแค่เสาเนาะ
ใช่
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับอันนี้ใครบอกมาครับนี่
ฮะ
คิดเองเหรอครับ
อันนี้อันนี้แฟนเป็นคนทำค่ะ
อ๋อแฟนเป็นคนคิด
ใช่
เราเจอปัญหาอะไรมาครับเราเราถึงทำคอกวัวอย่างนี้ครับ
ก็ทำให้มันเอาเอาทำความสะอาดง่ายค่ะ
อ๋อ ทำให้มันเอา
จะได้ไม่ต้องโกยอ่ะมันไม่ต้องเปลืองแรงคน
คือคือเราไม่ต้องเปลืองแรงคน
ใช่ใช่
คือถ้าเราเอาอุจจาระวัวออกนี่เราก็ไถครั้งเดียวเลยโอ้
ใช่ก็เหลือนิดหน่อยๆขอบๆก็
ครับผมแต่
อย่างน้อยก็เหลือนิดเดียว
แต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ค่ะ
มันบริหารจัดการง่ายนะผู้ชมครับโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ นะผู้ชมครับเห็นรอยต่อนะครับเนาะเป็นเหล็กข้ออ้อยแล้วก็เป็นบูทสวมนะผู้ชมครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับทั้งคอกเป็นอย่างนี้หมดเลยนะผู้ชมครับ